สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอลพ่อพ่อก็ส่งน้องแทนนะพี่น้องเมื่อนี้กะแม่น้องแทนผาซื้อข้าวป่าป่าพี่น้องเอ้ยป่าเผาซื้อป่ามาเผาพี่น้องเอ้ย กับแกงเห็ดปวกป่าเฮือนอันนี้เพิ่นขางๆเพิ่นแบ่งมาให้ มาเด้อพี่น้องเด้อ แกงเห็ดมาเด้อมาเด้อพี่น้องแกงเห็ดกับป่าเผาพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
ยังบ่พอมันอยู่
แกงเห็ดปวกพี่น้อง
พี่น้องมาคำก็นอนหลับแรง มาหาตัว
เอา
ตัวแกะเห็ดปวก
นี่เด้นี่นะ ต้องว่าอหย่าง แต่ว่ามันแก่นที่ปวก
ตัวที่ว่ายังไงนะ
อืมมันแนวอื่นนะ
เดี๋ยวมานั่ง
กินพันผักปุ่นเดี่ยกินอยู่
มาเร็วขึ้นมาเร็ว
ที่ไปใส่
สบายดีพี่น้อง
อ่าที่ไปใส่
เอาพอป่าน้องแทนเลยให้พอน
จะหักเอาไว้เนี่ยนะ
อ้าว ขึ้นมาแล้วว่าสีใส่อยู่ สีใส่เอาคาตั้งกล้องอยู่ตารางมาให้แน่นะ
บุคมบ่พักอันนี้นะ
สามร้อย
สามร้อย
ในพื้นเฮือนเด้อเอา อยู่ในพื้นเฮือนน่ะ
ลงมาอย่าง
ลงทำมีมีเทียนของให้
ฮะ
แพทแดงไว้ในแพทป่านะ
โอมาเห็นรถที่ทอด
มันกินหมูเบิดลงเอากินหมดทุก ผมกินนะ
อืมมันบุคม
อันไหน
โคตรเลยเอาให้ลูกค้ามากินเนาะ
มามาพี่น้องน้องแทนนอนพี่น้องเอ้ย
ทำลูกค้ามาหายแล้ว
ทีนี้
เห็นลูกค้ามันอยู่ในต้นมีดเห็นไหม
หาสูตรไป
มันคือเห็ดเผือกนะ
อ๋อ
แต่มันคือเห็ดเผือกเนี่ย
มา เมื่อกี้เนี่ยเราบุกร้านหรอ
แบ่งมาให้ตาแว่นก่อนพี่น้องเอ้ยมันไปใช้
แล้วไก่เพื่อนมันขึ้นมา ไก่คนไก่ เออบอกพออย่างนี้
คือผ้าเอาเบือกเลย
แล้วนั้น
กำลังทาน ไปเลย
จะไปบอลกูบอกมันบ่ อันที่ไป
ทานมันแล้ว จะมันนอน
มาเลยพี่น้องกินข้าวแลงน้องแทนนอน อะไรจงตาแว่น
อืม แกงเห็ดปวงเข้มข้นขม
อืมผักติ๋ว
ผักผักสไลด์แกงที่ผักสไลด์เขาเรียกเงืด
อะไร
เนี่ยผักสไลด์
นั่นอะไรมันแสบ
ผักใส่นะ
เออ
ผักสไลด์เลย
อะไร หมากมันยังคัก งอมสโกปบุญ
หมากมันจะกินบอก
อืม งอมสโกปผมมักไปนะ
มันคือขมเหรอวะ
คือบอกเก็บมาให้เราเรากิน
คือปวกเขาเขา
คมยังคมข้างเองนะ
อืมแก่
มันคม
เขาบอกคู่เอาไหม หายไปเจ้า
ระบบกินซะ
หนูอ้วน หนูอ้วนมันหายเลย
เห็นอะไรแม่เนี่ยเขายอง
ทุกอย่างมันใช้ในไรใช้
เขายอง มันดินทรายแข็ง
ข้าวมันคือได้แค่เนาะ
มันดินทรายคนเขาแห้ง
ผักอันนี้ก็คมพี่น้องเว้ย
มันแก่แล้ว
มันแก่มันเนาะ
มันแก่แล้วมันคม
วงการเดียว ไหม
นั่นมันพวกอยู่บวกทอนลงเอามาจากอะไรฮะ
บวงเอามาบ่ได้มาซ้ำบุ
มันขวัญไหม
ที่มันก็แกงเห็ดปวก
ผมเลยก็กินไปใส่เห็ดอันแง่นะ
ธรรมดา
กินเนื้อแล้วดอกแล้วผัวแม่งรู้สิเจ็บ
ปุ่นค่ะ ข้างขึ้นในบูธ
อืม
ปุ่น
อืม เอาอย่างคุณมันกระบูที่เก่าใส่ตู้เย็นกับแข็ง
ใส่ตู้เย็นเนี่ยอย่ามาลวกนะ
แข็ง
มันบดใส่พัก ถามตอนใส่บาตรมาคู่เนาะ
คันอยาก ก็ชีว่ามาเอาเด้อสมผักก็ ยังทางไปคันอยาก
แค่หมูยาวมา
มาจิตว่าเอาใช่ปะทำยากู เอาเข้าไปปักช่องมันก็ได้ป่ะ
เขาอีแทนไปก็เลยบอกให้เขาซื้อมา
เขาให้ใบไปบ่
อืม
ก็ให้ไป
บริเหตุ บริเหตุ เข้าไปบางเที่ยงนะ ได้ยินมาไป
ลงมาบ้างลงมาเดิน
ลงเมื่อก็สิเป็นหยังสิเป็นหยังเขาก็บ่ได้ไป เมื่อแต่เช้าสิเป็นหยัง
มึงหน่อยทำหาซื้อแล้ว
อืม
เฮ้ย
เนี่ยอันนี้
กูจะสั่ง
นะจะจะก็คือห่าง
เฮ้ยกู
จะว่าอยู่
กูไปกูเดี๋ยวนี้กูลัดป่าปุ๊
มันได้ไม่ยากคือทำ
ย่างไปตั้งแต่
อันนี้
มันยากมันจะทำอยู่ที่หน้า
การนะตัวการนะเนาะตัวกิจการ
บอกเขา บอกเพชร
เอออันนั้นแหละ
เพชรกับ คนผู้อ้วนส่วน
อย่าเพิ่งบ้าเพราะ
เก็บเก็บ เก็บคุกกัน
จะเพจยังอะโลด
จะต้องหาหอยยังวัน
ฮะ ยัง
จะต้องหาหอยยังวัน
เอ้าก็ได้ยินอ่ะยังก็เมื่อบ้า
อย่างนี้เอาชิ้นอนุมัติมีให้มันมากระตาหนึ่ง
ที่จะเฮ็ดยังคืออ่ะ เนี่ยชาวบ้านบ่อยู่ ไปเพื่อทุกคน
ใช้สบานบ้านเคยนะครับ
กับช่อง
กับช่อง
กินมาไปกินอะไร
ไว้แล้ว เอาไว้ก่อน
เพชร
นี่ไง
ไม่ใช่ผิดเพชรยังไม่ใช่รู้เป็นเพชร
จะเพจยังพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดนี่บอก
เพชรสมอง
ทำบริคุยหลาย
เจียว
จำได้มั้ยรู้
เองอาศัยบวงสด
โอ้ยนั่นมันผมพักนะทุก
ผมยังวะ
ภาษาอะไรมาตกไว้แหละเป็นลายเมื่อวานมันขึ้นมาแล้ว ผมไม่กล้าขอเข้าไปคือ
อืม
เอาหาหนึ่งตาสองตาป่ะ
ขึ้นไปยันติได้ตีกลับลงมาหั่นจ้ะ ก่อนที่เบิดขึ้นนะ
เขาทำมาประชาแบบประซ่อง
เมื่อบ้าน
อืมมาลงว่าเมื่อบาทไปประสองเนาะ เมื่อเมื่อบาทนี่เขาสิว่าเมื่อ
เนาะ
ไปประซ่อง
ไปตลาดเนาะ
เจน่ากินเลยเนาะ
เฮ็ดอันนี้ไรเพิ่นกินอันนี้
เฮ็ด
คุยลายนะนั่งกินมันละ
มันน้ำมันมันใบอันที่กลม
เฮ็ดอยู่
ตัวนี้น้อยหนึ่งพี่น้องก็ตัวละโล ผักป่าเพิ่นซื้อ สองตัวละโลปลายพู
อะไรครับ เศร้า ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเศร้าหาครับผม
เอากดกระเช้าหาเหรอ ตะกี้ก็ซื้อยังเช้าหา เดี๋ยวนี้แห้งติ๊กและอันช่วงโควิดเนาะ แพง
อะไรพอมาทำไม
มาจากคุณมาจากคุณบอก
มาคือน้อง
เจ้าของเฮ็ดเองเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย
มาโกน
น้องแทนก็นอนเมื่อนี้นะใครแน่เพิ่นบ่ได้สอ
นอนโกน
ปกติก็กินข้าวนะเพิ่น บ่ได้ค่อยกินปานใดดอก
นอนแบบนี้มันตื่นอยู่ จากโมงมันนอนอีก
งั้นบ่ตื่นก็อุ้มมันขึ้นนอน มันตื่นก็อุ้มมันขึ้นขึ้นนอนอย่างนี้แล้ว เฮ็ด กำลังมืดๆพี่น้องเอ้ยกินข้าวแลง แกงเห็ดปวกใส่ผักสไลด์
เหนื่อยวะ ไม่มีเลยบ่
เนี่ยเนี่ย
แมงจักจั่นพี่น้อง ยามนี้เพิ่นกำลังเริ่มและเริ่มฮ้องแล้วยามกลางคืน
มาของทางบ้าน ก็ไปเฮ็ดไปมาไว้ผ่านอยู่ที่ปุ่น
นอน หัวเมือง
เขาว่ามันแกะปลาปลากิน
เอาให้กินนะคะ
แกะอยู่
พอได้ เล่นนะ
อืม
กินยังกระแทะพี่น้องเลย เพราะว่า มันอดหิวมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเลย มีโอกาสเขา ป้าเพิ่นไปปักซอง เขาในเมืองก็เลยพาคนซื้อให้ ว่าพี่น้องชิมหนาพอกันมาอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องของแทนนะพี่น้องบ๊ายบาย